ได้รับร้องเรียนอันน่ะทำทำดูเหมือนแบบยิ่งใหญ่อะไม่ใช่ลูกค้าที่ตกปลาเนี่ยแหละเขาเขาตกปลาอื่น คือตกปลากระมังตกปลาทั่วไปอะธรรมชาติซาปิวแต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าชะโดมันเยอะแบบเยอะจนแบบเอาง่ายๆเมื่อวานผมก็ไม่เชื่อนะผมก็มาดูเอง พอมาดูเองปุ๊บเจออะไรพี่เซฟ
เจอชะโดครับ
โอ้โหแม่งพุ่งเป็นจรวดเข้ามาเลยอะคือมันพุ่งใส่คนตกสปิวอะเข้าใจใช่ไหมปกติถ้าหมายอย่างเงี้ยยังไงทุกคนก็มองว่าเป็นกระสูบถูกไหม
Okay.
แต่ทีนี้เขาเรียกว่าชะโดอะ มันเหิมเกิมตอนนี้มันครองถิ่นที่นี่หมดเลย
เฮ้ยเอาแล้วเนี่ยเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับโดนครับ
เรียบร้อยครับ
โดนครับ โอ้โหเมื่อกี้ตัวโดดเลยอะ
โอ้โหเห็นท้องเลยอ่ะแล้วแล้วไอเหยื่อเด้งขึ้น
โดนแต่โดนเบ็ดแล้ว
โดนเบ็ดแล้ว
จากนักตกปลานะครับกลายเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อย นะฮะข้างนอกพายุเข้า เนี่ยดูเสียงดิ ถล่มทลาย นะครับฝนถล่มทลายตอนนี้ นะครับก็น่ากลัวน่ากลัวมันออกไปไม่ได้ไงออกไปไม่ได้นี่กูจะได้กลับเมื่อไหร่วะเนี่ย เชี่ย กูจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่วะเนี่ย
คำเตือนก่อนดูช่องเฮียเฮียเฮียรายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและภาษา อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ เด็กๆทุกคนนะแล้วก็อย่าลืมดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
เฮียเฮียเฮีย
มานะฮะวันนี้เรามาใกล้บ้านใกล้บ้านมาอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับก็อยู่ในตัวเมืองนี่แหละสระบุรีเลยนะครับวันนี้ได้รับร้องเรียนอันน่ะทำทำดูเหมือนแบบยิ่งใหญ่อะไม่ใช่ลูกค้าที่ตกปลาเนี่ยแหละเขาเขาตกปลาอื่นคือตกปลากระมังตกปลาทั่วไปอะธรรมชาติซาปิวแต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าชะโดมันเยอะแบบเยอะจนแบบเอาง่ายๆเมื่อวานผมก็ไม่เชื่อนะผมก็มาดูเอง
Okay.
พอมาดูเองปุ๊บเจออะไรพี่เซฟ
เจอชะโดครับ
โอ้โหแม่งพุ่งเป็นจรวดเข้ามาเลยอะคือมันพุ่งใส่คนตกสปิวอะเข้าใจใช่ไหม มันเข้ามาแบบพอจะปลาจะเข้าปลาจะเข้าปุ๊บแม่งก็เข้ามาอีกอะนะฮะก็เลยเราต้องมาปราบให้เขาซะหน่อยนะครับก็นี่อยู่ตัวเมืองเลยนะวันนี้บอกเลยโทฟี่แน่นอนสิบโลอะ หน้าวัดด้วย เราเล่นเราเล่น มา
เฮียเฮียเฮีย
มาตรงนี้อะนี่ หันหันไปฝั่งนี้อ่าเป็นแนวหินนะครับตรงนี้ก็จะน่าจะน่าจะมีนะน่าจะมีตัวเพราะว่าที่เรามาตกอะคือกระสูบอะปกติถ้าหมายอย่างเงี้ยยังไงทุกคนก็มองว่าเป็นกระสูบถูกไหม
Okay.
แต่ทีนี้เขาเรียกว่าชะโดอะ มันเหิมเกิมตอนนี้มันครองถิ่นที่นี่หมดเลยก็คือชะโดแม่งอยู่ทุกที่ ก็เดี๋ยวลองดูแนวหินก็น่าจะน่าลองอยู่เพราะว่ามันปกติมันจะเป็นที่อาศัยของพวกกระสูบแต่ทีนี้ไม่มีเลยนะ ลูกค้าผมบอกเนี่ยคือมาตีตีทุกวันแม่งไม่มีไม่มีตัวเลย คือมันไม่กล้าไม่กล้าขึ้นไงเพราะชะโดมันก็เยอะและใหญ่ด้วยที่เนี่ย เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวจัด
เฮ้ยเอาเนี่ยเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับโดนครับ
เรียบร้อยครับ
โดนครับ
เรียบร้อยครับ
โดนครับ โดนครับ
โอ้กระสูบครับมันกระสูบนี่เองที่มันกัดไม่โดนของผมอ่ะ
ปะโถ
ผมก็นึก
แล้วก็นึกว่าจะโดน
เราก็นึกว่าชน
นี่ กระสูบอะครับ รอ รอครับ ได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วหนึ่งกระสูบครับเมื่อกี้วัดไม่เข้าด้วย ไม่เข้าวะไม่เข้า วัดไม่เข้า โคตรปั่น นี่ครับกระสูบ
เฮียเฮียเฮีย
เบียร์มาแล้วนะครับแต่ผมนับหนึ่งไปแล้วครับ
Okay.
เบียร์กะโหลกครับเดี๋ยวดูนะครับวันนี้ว่าโปรเบียร์จะได้ปลาหรือเปล่านะครับเออแชมป์ชโดแม่คอกนะครับเอากลับบ้านด้วยนะครับ ชโดแม่คอกไม่พอนะเอากลับบ้านด้วยนะครับค่าพ่อฟังแม่ด้วยนะครับ อะไรอะ
ไหนกระสูบอ่ะ
แชมป์แม่คอกจะมาดูกระสูบผมอีก
เนี่ยร่องนั้นน่ะน่าลุ้นเอาน้ำมันไหล
เฮ้ยมันเหมือนมีตัวอะไรเว้ย สักอย่าง
จะมีปลากัดนั่นแหละมันจะไม่มีตัวอะไรหรอก
อ๋อแต่มันก็แถวๆเขาตกหน้าดินนะพี่เบียร์
อ่า
ไม่น่ารอดหรอก
ไป ไปต่อ
นี้นะครับสกอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ยังไงศูนย์ศูนย์หนึ่งคืออะไร
อ่าผมได้แล้วครับผมได้กระสูบแล้วครับ ธรรมดาครับไอ้น้อง
เทพกระสูบจริงๆเลยคนนี้
ตกชะโดแต่ได้กระสูบอะครับ คิวด้วยเนี่ยคิวพี่เซฟด้วย
อ๋อ
กูลาดด้วย
ลาดร้านเนี่ยลาดช็อตลาดช็อต
ลาดด้วยแบบจบใส่ดอกเดียวตุ้มเลยอ่ะจบเลยอย่างงี้จบเลย
เออ แต่ว่าโปรเซฟยัง
ยังอ่อนอยู่ ยังอ่อนอยู่ครับผมอยู่ครับผมอยู่ครับผม
โอเคตามล่าหาต่อไป
เฮียเฮียเฮีย
ถอยไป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 ถอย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  ถอยถอยถอยเบาหน่อย เบาหน่อยเบาหน่อย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยคนใจเย็นเท่านั้นที่มาตกปลาคือการตกปลาเนี่ยห้ามใจร้อนอยู่แล้วนะ เมื่อไหร่จะออกเนี่ย กูดึงมานานแล้วเนี่ย เอ้ามึงถ่ายไว้เหรอ
ถ่ายไว้อยู่ครับ
อ๋อเออเนี่ยถ้าเราตกปลาเราก็ต้องใจเย็นไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้เฟิร์สตัดต่อให้
เอาใหม่ดิ
อุ้ย
ลองลองลอง
เบีย จบเลย ปลากู พันแล้วนะ นี่นะโทษนะนะแป๊บไปโทษนะแป๊บนึงนะ ไปเหยียบออกครับ
หายหายจะหงิก
เฮียเฮีย
ช่องนี้เฮียขวาละ ไหน ของอะไรของปลากัด
ดูแล้ว
ถูกยัง
ดูแล้ว
ในกบครับพี่
หกนู่นเนี่ย
เนี่ยซุ้มนั้นอ่ะเออ
ลองดูกันตรงนี้
โอ้โหแม่งไหลตามน้ำไปเลยอ่ะ ดีเลยประหยัดเลย
นี่ไง ท่านี้ไม่โดนก็จบ จบ ไปก่อนนู้นเลย
เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ย
next นี่เราต้องเริ่มจากหน้าต่างก่อนนะครับหนูๆน้องๆนะครับต้องเริ่มจากหน้าต่างก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเข้าบ้านมันข้างใน นี่เราเข้าไปแล้วเราเข้าไปแล้วนะครับมีตัวอยู่ไหมมีตัวอยู่ไหม มีตัวอยู่ไหม โอ้โห โอ้โหลึกจัด ลึกจัดครับผม ไม่น่ามีอะไรนะครับน่าผิดหวังจริงๆ กับหมายอย่างนี้สวยๆเอ้ยเอ้ยแม่ เนี่ยคุณมีแต่คนใจเย็นนะครับเอ้ย
หัวร้อนแล้วนะ
แม่ เราต้องใจเย็นนะเวลาตกปลาเนี่ย
พี่ใจเย็น
อืม
เฮียเฮียเฮีย
เหี้ย
แต่ตัวมันดำๆนะพี่อย่างเงี้ย
ถอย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 
จัดเลยอ่ะ เออตอนแรกนึกว่าเหยื่อ
ได้
กระเด็นขึ้นมาเลยอ่ะปากฉีกแล้วมั้ง จะไฟบอก
โอ้โหเมื่อกี้ตัวโดดเลยนะ
โอ้โหเห็นท้องเลยอ่ะแล้วแล้วไอเหยื่อเด้งขึ้น
โดนแต่โดนเบ็ดแล้ว
โดนเบ็ดแล้ว เพราะเหยื่อมันเด้งขึ้นมาขนาดนั้น เพราะถ้าไม่โดนอ่ะมันขาดเลยใช่ไหมเหยื่อ เรือกำลังไหลไปเองนะจ๊ะ ต่อไปเรื่อยๆ
ตรงตรง
ตรงนะเดี๋ยวจะไกด์เข้าไปให้หน่อย
ได้อยู่ ได้อยู่ อ่าไปเข้าไป ก็ไล่ไปเรื่อยๆให้โค้งนั่นแหละ เมื่อกี้ช่อนโน่อะ
ว่าจะเป็นช่อนเดี๋ยวพี่
มันกัด มันกัดแบบกัดชุบเลยตอนแรกนึกว่าเหยื่อตก แต่เสียงแม่งเหมือนเหยื่อตกนะ เดี๋ยวจะตั้งลำหันหัวให้
เฮียเฮียเฮีย
ทุกคน ผมเนี่ย โคตรรำคาญเลยเบียร์บอกเบียร์ชอบพูดเดี๋ยวถึงมือเลยเปล่าเตะต้องถึงมือเลยเปล่าอ่ะเมื่อกี้ผมก็เลยพูดว่าเอออ่ะเบียร์ไหนลองดูดิ ลองดูแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ พี่เบียร์เกิดอะไรขึ้นครับ
ติด
ไปแล้วไม้แรกเลยใช่ไหมครับ
แรกเลยนี่
โอ้โหนี่ต้องให้ถึงมือเลยนี่ถึงหินเลย นี่ถึงมือถึงหินเลยครับ
ถึงมือถึงหินเลย
นี่ครับโฉมหน้าแชมป์ชะโดคอกนะครับ
ช้า
แชมป์ชะโดแม่คอกสองตัวนะครับ นะฮะต้องต้องโอ้โห โชคร้ายจริงๆชะโดตัวนี้ทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะฮะไปเอามาสองวันติดเลยนะฮะลูกนี่อาจจะอยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้โดนปลานิลข่มแล้วนะฮะตอนนี้ลูกเริ่มโดนปลานิลข่มแล้วนะครับเพราะว่าพี่เบียร์ครับไปจัดแม่คอกมาแชมป์สองสมัยนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับแชมป์สองสมัยแล้วก็ตีติดด้วยครับ ตอนนี้นะครับ ลมแรงมาก ลมแรงมากกลับดีกว่า จากนักตกปลานะครับกลายเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อย นะฮะข้างนอกพายุเข้า เนี่ยดูเสียงดิ เนี่ยครับ เป็นการผจญภัยแบบ adventure นี่นะครับคือเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดนะครับเราไม่คาดคิดที่ว่าจะมาเจอฝนอะไรขนาดนี้นะครับสิ่งที่เราไม่ลืมนะครับเวลามาแม่น้ำใหญ่ๆทุกคนต้องไม่ลืม นี่ชูชีพ
Okay.
นะครับ ต้องมีออกเรืออย่างนี้ต้องมีนะครับต้องมีอย่างน้อยต้องให้ครบอ่ะมาสามคนก็ต้องมีสามตัวนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น ถล่มทลาย นะครับฝนถล่มทลายตอนนี้ นะครับก็น่ากลัวน่ากลัวมันออกไปไม่ได้ไงออกไปไม่ได้นี่ก็โชคดีนะครับ ที่ได้แบบนี่ เป็น เป็นเป็นต้นไม้บังพอดีให้นะครับก็โชคดีนะครับแล้วก็มีข้างหน้ามีกันแบบเหมือนกันคลื่นอ่ะ
ใช่ครับ
มันก็เข้ามากระแทกเราไม่แรง กูจะได้กลับเมื่อไหร่วะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เชื่อ กูจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่วะเนี่ยดีนะมีไฟมีไฟไฟอะไรเรามีไฟมีอะไรมาแล้วก็มีนี่โชคดี
มีเสบียง
เอออย่างน้อยก็มีเสบียงวะ
ต้มเนี่ยโอ้โหกระพือ
นี่ดูลมดิ ลมแบบ มันแรงมากนะ เข้าใจ feel คนที่มาตกเขื่อนแล้วแบบติดฝนน่ะเขาก็ feel นี้เหมือนกันจากตกปลาที่เท่กลายเป็นผู้ประสบภัยเฉย เออนี่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของของกูเหมือนกันก็คือแบบ
ไอ้รอบไอ้รอบนั้นที่เราไปลำแช้งก็อย่างนี้ตกตกไม่แรง
ออกเรือมาแล้วเจอสภาพอากาศค่อนข้างไม่ดีนะครับก็เจอแบบนี้เจอฝนตกทำไงดีก็ ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะแต่ว่าก็หาต้นไม้ใหญ่อะผูกเรือด้านหน้าไว้แล้วก็เหมือนแบบข้างหน้ามันมีตัวกันคลื่นเอาง่ายๆเลยคือมันมีตัว กระทบก่อนกระทบมาหาเราอ่ะมันมันมีตัวกั้นหลายตัวมันเลยขึ้นมาไม่แรงแล้วพอดีมันเป็นอุโมงค์
Okay.
อุโมงค์เงี้ยเนี่ยเป็นอุโมงค์ต้นไม้อ่ะพอดีนะครับก็เลยเข้ามาพอดีเพราะว่าเมื่อกี้สลับขับกับพี่เบียร์ตอนแรกพี่เบียร์ขับอยู่สักพักผมผมว่าผมขับเองดีกว่าผมก็เลยขับมาแล้วก็มาเจอตรงนี้นะครับมาเจอที่มีหลังคาพอดี โชคดีไป
เฮียเฮีย
วันนี้ก็ กลับบ้านโดยแฉะ เปียกทั้งตัวนะครับเป็นประสบการณ์ใหม่ก็คือเรามาเจอฝนเต็มๆ
อืม
นะครับแม่งอย่างกับพายุเข้า
ปี๊บแตกเลยไหม
ตอนตอนแรกใจใจก็หวั่นไว้แต่ว่าเราหวั่นมากไม่ได้เพราะว่าไอ้นี่มันมันหวั่นแล้วไงเราจะหวั่นมากไม่ได้เพราะว่าเราหวั่นปุ๊บมันจะพามันหวั่น
อืม ใช่ มันจะพามันหวั่นใช่
ใช่เราก็ต้องไม่มาเราต้องไม่พูดอะไร
ต้องนิ่งต้องนิ่ง
ต้องไม่พูดอะไรใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับกด sub นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนี่รอบนี้กูเป็นผู้ประสบภัยแล้วด้วยกดไลค์กดแชร์กด sub นะจ๊ะ